ครับผมสวัสดีครับอยู่กับคุณตูนทีวีนะครับวันนี้ ผมจะพามาลงมูชินใหม่กันแต่ผมจะลงชั้น 13-15 นะ ก็มาดูกันดีกว่าว่า จะลงยังไงดีนะครับในการเล่น summon นะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าตอนเนี้ย อาวุธผม 12 แล้วมันง่ายมากครับถ้าอาวุธ 12 แล้วเนี่ยมันจะง่ายมากๆจริงๆโอเคเดี๋ยวมาดู stat ก่อนเลยดีกว่า ค่าความแม่นยำ 115 นะฮะ Critical 47 แล้วก็โบนัส เรียกอะไรอะ Critical Damage 230% นะครับ โจมตี 572 นะครับ แล้วก็เพราะว่าใส่
문파원이 접속 했습니다.
โจมตีไป 15 แต้มเลยนะ อันนี้ผมก็ฮองมุน3แล้วนะครับ ของสวมใส่มีอยู่เท่านี้เลย นะครับ อันเนี้ย ยังไม่ได้ คีมาแต่ใส่ไปก่อนส่วนเบอร์อื่นผมเป็นคีหมดแล้ว ครับคีแม่นอะไรพวกนี้หมดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีที่สุดเดี๋ยวผมต้องไปหาคีแม่นเพิ่มเติม นิดหน่อยนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ใส่อาชูล่าหมดแล้ว
문파원이 접속했습니다.
และก่อนหน้านี้ก็ได้ ฉายานี้มาแล้ว ก็คือจัดการมูชินภายใน 2 นาที ชั้น 15 ครับ โอเคมาดูกันดีกว่าทำยังไง หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมชั้น 13 มันยากจังเลย วิธีเล่นของแมวนะวิธีเล่นนะครับ เป็นแบบนี้เดี๋ยวดูกัน สำหรับตอนนี้ดันอาชูล่าดันแลบนะครับที่หลายคนบอกว่ายากนะครับ ถ้าเกิดศึกษา mechanic ดีๆรวมถึงชั้น 15 ด้วยเนี่ย มันไม่มีอะไรยากเลยครับ หาทีมหาเพื่อนที่คุยกันได้ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าการคุยกันการ ศึกเขาเรียกอะไรสื่อสารกันมันสำคัญมาก เนี่ยจะเริ่มเห็นผลละ ใครที่ยังเล่นคนเดียวอยู่นะครับก็ อยากให้ลองคิดใหม่หาเพื่อนหากิลอยู่ แล้วก็ นะครับผมนี่ฮะไม่ได้ลืมนะ จะขึ้นเท่านี้จริงๆก็คือ 35 น่าจะพอ โอเคนะ อันนี้ผมได้สีฟ้าโอเค สีฟ้าใช่ไหม เวรละผมลืมเปลี่ยน skill ไม่เป็นไรอันนี้ก็ได้ โอเคครับแค่นี้เอง ผมจะไม่ได้ค่อยพูดอะไรนะเพราะว่ามัน เล่นไปด้วยนี่ไปด้วยมันบอกลำบากนะ แต่ก็พยายามดู skill ผมแล้วกัน ลืมให้ดูในเมื่อเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาสายพึ่งมาเล่นสายนี้ก็ดูสายนี้แล้วกันนะ จะเป็นแบบนี้นะครับ ยังไม่ได้ปลด skill อะไรเลยนะ ไม่ได้ปลดเลย นี่ต่อไปชั้นต่อไปผมจะเล่นสายพึ่งครับสายพึ่งผมจะเอาแบบนี้ stop ดูเอานะถ้าดูไม่ทัน กด pause ดูนะเมื่อกี้นี้ ต่อไปชั้น14เนี่ยจะเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม บางคนบอก ทำไมตีไม่ค่อยโดนเลยเพราะว่าค่าฮิตน้อยครับ
문파원이 접속했습니다.
เมื่อกี้ผมพลาดไป หลังจากนี้เดี๋ยวมันจะยิง หุ่นแดงลงมาหาเรา ก็ตีหุ่นแดง แล้วก็เก็บอันนี้ปาใส่มัน แล้วก็ตีหุ่นฟ้า
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
แค่นี้เอง ชั้น 14 ง่ายมาก ชั้น 15 จะปรับหน่อยนึง จะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เป็นสีฟ้า เอ้ย เป็นสีชมพู cutscene ไปดูเอาเองนะ โอเค จบแล้วครับ ยังไม่ทันเข้าตรงกลางเลยเห็นไหม โอ้ ได้แล้วไวมูน ได้แล้ว ไม่น่าเชื่อ <laughs> ชุดสวย ไวมูนครับ โชว์อย่างนี้ต้องโชว์ในกิว โอเคครับ สำหรับอันนี้ก็หวังว่าจะได้อะไรไปบ้างนะ อาจจะไม่ค่อยได้บรรยายเท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องเล่นไปด้วยนี่ไปด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณครับที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ